โครงการจัดทำทบทวนแผนพัฒนาเมืองอัจฉริยะเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลา เก้านาฬิกาที่ห้องตักศิลาคอนเวนชั่นฮอลล์ หนึ่ง โรงแรมตักศิลา นายภาคิน ติระพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการจัดทำและทบทวนแผนพัฒนาเมืองอัจฉริยะเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีนายสายยัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม กล่าวรายงาน ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามมีนโยบายที่จะพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองอัจฉริยะ ภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยใช้พื้นที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งสี่ ตารางกิโลเมตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการ และการบริหารจัดการเมือง ลดค่าใช้จ่ายและการใช้ทรัพยากรของเมือง และประชากรเป้าหมาย โดยเน้นการออกแบบที่ดี และการมีส่วนร่วมของภาคธุรกิจ และภาคประชาชนในการพัฒนาเมือง ภายใต้แนวคิดการพัฒนาเมืองน่าอยู่ เมืองทันสมัย ให้ประชาชนในเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ ให้ทราบสถานการณ์ปัจจุบันในบริบทเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป และร่วมกันขับเคลื่อนในการพัฒนาเขตพื้นที่เมืองมหาสารคามให้เป็นเมืองอัจฉริยะ รวมถึงการพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ ให้เป็นไปตามเป้าหมายหลักของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม โดยมุ่งเน้นให้ประเทศไทยมีพื้นที่เป็นเมืองอัจฉริยะที่น่าอยู่ ปลอดภัย เติบโตได้อย่างยั่งยืน โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย นายภาคิน ติระพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ได้นำเสนอวิสัยทัศน์ภายใต้กรอบ สมาร์ทซิตี้ จากนั้นวิทยากรได้นำเสนอแนวนโยบาย เป้าหมายการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ และแผนพัฒนาเมืองอัจฉริยะเทศบาลเมืองมหาสารคาม การประชุมกลุ่มย่อยแสดงความคิดเห็น และให้ข้อเสนอแนะ การจัดทำแผนพัฒนาเมืองอัจฉริยะเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยรองศาสตราจารย์ปุ่นเที่ยงบูรณธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนและยุทธศาสตร์องค์กร ดรนนท์ อัครประเสริฐกุล ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสฝ่ายพัฒนาเมืองอัจฉริยะ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เดป้า และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณีรัตน์ วงศ์ซึม อาจารย์คณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล พนักงานครู ผู้ทรงคุณวุฒิ จากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม จำนวนประมาณ สองร้อยสามสิบ คน